จำสำเนียงไก่จ๋านะจ๊ะ พี่อิงออนของเราแน่ๆเลยเนี่ย น่าจะเป็นพี่อิงออนนะยายไก่จ๋าเนี่ย ขอตัวจ้ายายไก่จ๋า คุณลุงพารวย FC คุณลุงพารวยพาเที่ยวคุณนายเสรีสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่อุ่นไอรักค่ะ คุณนาโคกสวัสดีแม่อุ่นไอรักเด้อโอ้ยลมแห้งๆเนี่ยนั่งเนี่ยลมยังแห้งเลยดิ ลมแรงมากมากเลยเนี่ย เสร็จแล้วเด้อดิหน่อไม้เสร็จแล้วนี่ ได้ถาดไปเริ่มเลยนะ หน่อไม้ได้ถาดไปเริ่มเลยนะ ได้ถาดบักใหญ่เลยเด้หน่อไม้นี่อะพี่งอนก็หัวเราะ พี่งอน พี่งอนหัวเราะทำไมคะ พี่งอนไม่โทรมาหาน้องเลยพักนี้ ลุงรวยสวัสดีค่ะหนูก็ไม่ได้โทรหาพี่ออนเลย พักนี้ไม่ได้โทรหาพี่อิงออนเลย พี่จำลองก็ไม่เห็นโทรมาหลายวันแล้ว เมื่อกี้ไปเจออยู่บ้านยายมนพี่จำลองไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวอยู่บ้านยายมนแยกข้าวหลาม แม่อุ่นไอรักก็สวัสดีลุงรวยค่ะ ลุงรวย แม่อุ่นไอรักสวัสดีจ้านายเสรีก็หัวใจกดๆมาเด้อค่ะ น่ารักน่ารักมาค่ะเริ่มที่16ขอขอบคุณนะคะง่วงอีกแล้วพี่อิงออนบอกวันนี้ยายอิงออนง่วงอีกแล้วแมนพี่อิงออน ถ้าง่วงก็จอดนอนนะพี่ออนอย่าฝืน นอนให้เต็มที่ค่ะพักผ่อน พักผ่อนสุขภาพจะได้แข็งแรง บางวันนงนาฏนอนนะดูไลฟ์พี่อิงออนจบนงนาฏจะนอนนะพี่อิงออน พักนี้ไม่ได้ไปหาแม่โกศลเลย <laughs> ดูไลฟ์พี่อิงออนจบนงนาฏก็ง่วงเลยจอดทิ้งแม่อะไรนะ จอดไลฟ์สดเข้าไปในไลฟ์สดแม่อะไรเนาะ แม่มะลิจันทร์ เข้าไปในไลฟ์สดแม่มะลิจันทร์ก็ไม่ค่อยได้คุยกับแกหรอกก็หลับแกลงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ โอ้ยง่วงมากง่วงจริงๆเนาะไม่นอนไม่ไหวนะ แย่เลยนะร่างกาย นงนาฏก็ไม่ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนน้อยตอนเย็นน่ะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย ตอนเช้าก็ไม่ค่อยได้ไปที่ไหนยุ่งไปหมด นงนาฏก็ยุ่งไป ขนาดก็ยังง่วงนอนอยู่ ว่าง่วงจังไดเนาะตื่นตีหนึ่งทุกมื้อเนาะ พี่อิงออนก็หัวเราะมาค่ะง่วงนอน พี่อิงออนพยายามนอนกลางวันหน่อยนะ บางวันก็งดเที่ยวบ้านเพื่อนบ้างจะได้พักผ่อนเยอะๆสุขภาพจะได้แข็งแรง บางครั้งก็เราก็งดไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะ บางครั้งก็นอน ไปเที่ยวมากๆเราก็ง่วงเราก็ล้าเนาะ สายตรงสายตาก็ไม่ดีนะบางครั้ง ลมแรงมากเลยเนาะลมแรงแรงโทรศัพท์ปลิวเลยเนี่ย โทรศัพท์ปลิวเลย เต็นท์เนี่ย ติดเต็นท์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เอาแกลลอนน้ำถ่วงไว้เนี่ยมันตีกันน่าดูเลย พัดน่าดูเลยยังดีอ่ะ ใช้ไอ้ถังน้ำถ่วงไว้ไม่ให้มันปลิวเนาะ ติดกันสาดนี่ไงลมพัดน่าดูเลยเนี่ยลมพัดน่าดูเลยเนี่ยต้องเอาไอ้แกลลอนติดแกลลอนบังไว้ไงไม่งั้นน่ะมันไม่อยู่นะมันตีน่าดูเลยลมมันแรง เต็นท์จะขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นู่นน่ะมันกระเพื่อม <laughs> มันกระเพื่อมทีน่ากลัวนะน่ากลัวเต็นท์ขาดนะติดเป็นหมื่นนะ <laughs> กระเพื่อมทีน่ากลัวนะ นงนาฏก็ไปเอาแกลลอนนะเอาแกลลอนมัดไว้ให้มันถ่วงหน่อยมันจะได้ไม่มันจะได้หนักๆเนาะ เวลาลมพัดมันก็จะอยู่ได้เนาะ กระเพื่อมบึบบึบบึบลมมันแรง แถวนี้ลมมันแรงมันไม่ค่อยมีตึกนะมันเป็นป่าเป็นธรรมชาตินะ ลมแรงคือฝนสิตกเนาะครับคุณนงนาฏเอ้ยแมนฝนสิตกค่ะตกทุกมื้อเด้ค่ะคุณเสรีฝนนี่มันตกทุกมื้อ ตกทุกมื้อทุกมื้อค่ะ มื้อไหนบ่ตกมีได้ตกทุกมื้อเลยช่วงนี้เว้ยโทรศัพท์กับปลิวเลยทีนี้ ลมอีหยังมันคือแฮงแท้ ลมแรงน่าดูเลย วันนี้ลมแรงน่าดูเลยเนี่ยยายไก่ก็สับหน่อไม้เสร็จแล้วนั่นเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปต้ม เนาะ เดี๋ยวจะทำไฮไลท์สักช็อตก่อน ทำไฮไลท์สักช็อตก่อนสับหน่อไม้เสร็จแล้ว หน่อไม้จ้าหน่อไม้ หน่อไม้แม่ไก่จ้า หน่อไม้นะคะหน่อไม้